ตอนนี้เราจะมารีวิว กล้องถอยนะครับ แบบจอมอนิเตอร์ แอล อี ดี ตัวนี้มี กาวสองหน้าให้ติดนะครับ แล้วก็ สามารถปรับองศาได้นะครับ จะมีจอมอนิเตอร์ให้หนึ่งตัว มีกล้องถอยนะครับ แล้วก็คู่มือ สายยาวประมาณเจ็ดเมตรนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟได้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เราใส่เกียร์ถอยมอนิเตอร์จะติดนะครับ มี ตัววัดให้นะครับ สีเขียวคือระยะปลอดภัย สีเหลืองให้ระวัง สีแดงอันตรายนะครับ เราปลดเกียร์ถอยนะครับ